สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้จัดโครงการอุปสมบทหมู่เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานในพิธีถวายราชสักการะและเจริญพระพุทธมนต์สมโภชนาคและพิธีมอบบาตรและผ้าไตรแก่ผู้เข้าร่วมโครงการอุปสมบทหมู่เฉลิมพระเกียรติเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ เจ็ดสิบสาม พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบ เก้าสิบสาม พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ มณฑลพิธีลานพระศรีมหาโพธิ์และพิธีบรรพชาและอุปสมบทณพระอุโบสถวัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหารกรุงเทพมหานคร โครงการดังกล่าวได้จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ถึง สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวม ยี่สิบ วันโดยมีข้าราชการตำรวจจากทั่วประเทศร่วมอุปสมบทหมู่จำนวน เก้าสิบสาม นาย ซึ่งหลังจากบรรพชาและอุปสมบทแล้ว คณะสงฆ์จะศึกษาพระปริยธรรม ปฏิบัติศาสนกิจ และปฏิบัติธรรม ณ วัดโบสถ์ อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ถึง เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และมีพิธีลาสิกขาแสดงตนเป็นพุทธมามกะในวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน